สวัสดีครับคุณผู้ชมเรากลับมาพบกันแล้วครับ วันนี้เราก็มาเปลี่ยนแนวบ้างฮะ ปกติผมก็พูดว่าเปลี่ยนแนวทุกทีมันก็ไม่ใช่แนว มันก็เป็นแนวเดิมฮะ อย่างเช่นเกมหลายๆเกมฮะที่ผมขึ้นไว้ให้ฮะ เกมพวกนั้นที่ผมบอกว่าข้างในมันดูสดใส แต่ข้างในมัน น่ากลัวชิบหายเลย แต่วันนี้ผมเอาจริงฮะ ผมเอาจริงวันนี้เราจะอยู่ในเกม One Hand Cook ฮะ ก็คือทำอาหารด้วยมือเดียวฮะ ใช่นะฮะ ไม่ใช่เกมผี เรามาอยู่นอกขอบเขตของความเหนือความคาดหมายของช่องเราฮะ ก็คือเราจะกลับไปในช่วงที่เราหาเกมเล่นแม่งทุกอย่างที่เราอยากเล่นฮะ ใช่แล้วฮะ นี่คือหนึ่งในเกมที่เราต้องทำอาหารที่เราอยากทำฮะ ผมไม่รู้ว่ามันสามารถเกินขอบเขตที่ผมนึกได้ไหม ผมจะสามารถแบบทำกะเพราไก่ไข่ดาวได้ไหมอะ <laughs> ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันทำได้ไหม แต่ว่าที่รู้คือมันต้องแบบ ใช้แขนเดียวในการทำอาหารนะ แล้วมันจะออกมาในสภาพไหน อาจจะเป็นไข่ต้มที่ระเบิดได้ที่เป็นเทรนด์ที่ใน TikTok ที่มันเพิ่งมีไปเมื่อกี่ไม่กี่อาทิตย์ก่อน หรือว่าเพิ่งไม่กี่วันก่อนฮะ <laughs> เยอะมาถึงกูก็จะระเบิดละ ตามจริงเทรนด์นี้นะฮะ ไม่ต้องหาทำก็ได้นะฮะ ไม่ใช่เพราะอะไรฮะ คือมันอาจจะเป็นอันตรายต่อ หน้าคุณผู้ชมก็ได้ฮะ หรือว่าบริเวณคนรอบๆก็ได้ฮะ เพราะการที่ระเบิดของไข่นั้นมันเป็นอันตรายมาก ถ้าเกิดมันร้อนมากๆแล้วมันเข้าตา มันอาจจะทำให้ตาเราบอดก็ได้เลยฮะ ผมเตือนไว้แล้วนะ แนะนำว่าอย่าหาทำนะฮะ นี่เขาแบบว่ามี multiplayer ด้วยนะ select map ด้วย ให้กูเลือก map ด้วย โอ้โห map เยอะมากฮะ และมี DLC ด้วยนะ โอ้ map เยอะมาก อะไรกันครับเนี่ย มี hard easy medium oh my god easy ก่อนแล้วกันทำฮอทดอก เฮลลี่ฮอทดอก อ้าว เราไม่ได้ทำอาหารเองเหรอ อ๋อนี่ฮะแม่มือเดียว โอ้มาแล้วฮะ แล้วเงียบมากเลยไม่ต้องแปลกใจนะฮะเกิดมีเสียงเพลงขึ้นมา แต่ในเกมมันเงียบมากฮะ รับออเดอร์อาหาร อ๋อ นี่ไมเนี่ยไหนไปดูที่ออเดอร์ ready to order สวัสดีครับ พี่หน้าหนวด พี่นี่ทั้งสองคนมาสั่งอาหารนะเขาบอกต้องการ plain hot dog ฮอทดอกที่มันอยู่บนขนมปังกับฮอทดอกที่มันอยู่ข้างๆขนมปังฮะ อะไรวะ โอเคครับผมเขาสั่งมาเราก็ต้องทำฮะ โอเคฮะเขาบอกต้องการฮอทดอกโอเคผม สั่งมาฮะ แล้วทำไงอ่ะ พี่รอก่อนนะ ผมขอหัดก็อ้าว ตอนนี้ฮอทดอกได้ตกไปบนพื้น และผมมีเวลาแค่ประมาณแค่3วิเท่านั้นในการเก็บมันก่อนที่เชื้อโรคและแบคทีเรียทั้งหลาย มันจะเข้าไปในฮอทดอก แต่ผมไม่รู้ว่าการที่ผมจะย่องลงไปเก็บมันหรือว่าจะทำการพุ่งลงตัวลงไปเพื่อเก็บมัน อันไหนมันจะเร็วกว่ากัน แต่ไม่ต้องห่วงฮะ ผมเชื่อว่าภายใน3วิผมสามารถเก็บมันได้ภายใน3วิเท่านั้นย้ำว่า3วิแค่นั้น ตกเลยมาถึงโอเคไม่เป็นไร ลูกค้ากินได้อร่อย อร่อยม่วมๆอร่อยม่วมๆอะไร อย่าพึ่งสิ มีของมาส่งเหรออ๋อเมื่อกี้เป็นคานส่งของอะโอ้โห เราสั่งมาเยอะขนาดนี้เลย เชื่อนี่กูแบบเผื่อวันพรุ่งนี้ด้วยเนี่ยผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคงไม่มีใครมาขโมยของแล้วเฮ้ยเชียร์ไส้กรอกไหมชิบหายแล้ว โอ้ my god โอ้ my god นี่มันฮอทดอกถ่านไฟชัดๆโอ้โอ้โอ้เฮ้ยมันยังไหม้อยู่เลยอะทำไงดีอะ แล้วเรามันกินไม่ได้แล้ววะเชี่ยไหม้ขนาดนี้ใครจะหาไปกินวะไม่เป็นไรฮะลูกค้าเราอูมามิอยู่แล้วแล้วผมต้องทำไงอะในการจัดวางของ วางไว้อย่างนี้วางไว้ข้างๆเราได้แล้วฮอทดอกไหม้ได้แล้ว ไม่นะฮอทดอกตกไม่เป็นไรลูกค้ากินได้ เฮ้ยไม่อย่าเพิ่งไป คุณลูกค้า กูยังเพิ่งทำอาหารอยู่เลยนี่เลยได้นะ ลูกค้าอ่ะกินไปนะ อร่อยอร่อยโอเคนะ หรือว่าผมต้องประกบวะค่ะ ทับแดก กูบอกให้แดก อ่ะไม่กินนั้นใช่ไหมอันนี้แล้วกัน <laughs> บอกให้แดกเลยจะแดกไหมกรอกที่แกสั่งไส้กรอกข้างๆกับขนมปัง ทำไมแกไม่ยอมกินอาหารที่ฉันทำมาให้ อะ คุณลูกค้าผมมีเรื่องจะบอกคุณลูกค้าฮะว่าร้านเรากำลังไหม้ อ๋อคลิกขวา โอเคคุณลูกค้าครับรอก่อนนะครับตอนนี้มี เทคนิคเกิดขึ้นฮะก็คือร้านกำลังไฟไหม้ฮะมี โอเคไม่เป็นไร คุณลูกค้าฮะนี่ฮะ ขอโทษครับขอโทษขอโทษ Amazing สุดยอดไปเลยลูกไส้กรอกของคุณนี่อร่อยมากเลยครับทำมายังไงมันถึงออกมาได้ ปราดเปรื่องอย่างนี้ออกมาอย่างนี้ครับผม ไฟไหม้ เต็มบ้านใช่ฮะตอนทำฮอทดอกมันก็ไฟไหม้อย่างนี้แหละตลอดผมเชื่อผมเป็นปรมาจารย์เรื่องทำอาหารนะ แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมค่อยเคลียร์เรื่องนั้น ไส้กรอกเหรอ กูไม่ไหวแล้วร้านกูไหม้แล้วตอนเนี้ยทุกคุณผู้ชมฮะร้านผมไหม้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมแดงกล่ำเหลือเกิน ส่งตังมา ส่งตังมาบอกให้ส่งตังมา อย่าฮะแป๊บนึงนะผมบอกน้องๆหนูๆหรือว่าหลายๆคนก่อนนะการเอามีดไปจิ้มคนอื่นเล่นไม่ใช่เรื่องดีนะฮะมันจะทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บและเสียชีวิตนะฮะ มันไม่ใช่เรื่องดีอย่าหาทำนะครับโอเคไหมฮะห้ามทำแต่ที่ผมนี่ทำได้เพราะว่ามันเป็นเกมฮะมันเป็นแค่เกมฮะเย้ ส่งตังมาเห็นร้านไหมนะ ไฟไหม้ ไฟไหม้เข้าใจไหม ไฟไหม้แล้วปิดร้านฮะผมมาละกลับบ้านดีกว่า โอ้ พระเจ้าจอร์จเมื่อกี้ผมเพิ่งไปทำเบอร์เกอร์มาแล้วร้านนั้นได้รับเป็นที่นิยมและทำให้ผมนั้นจะต้องมาเปิดสาขาใหม่เป็นขายพิซซ่าแทนใช่ฮะไส้กรอกเราไม่ขายฮะเรายกธุรกิจนั้นให้คนอื่นไปฮะเราขายธุรกิจนั้นไปพอดีมันร่ำรวยกันไปฮะแล้วก็ปังปริยามากครับผมเกี่ยวอะไรไหมครับ พิซซ่าร้านเรามีคนช่วยทำอยู่แค่1คนฮะก็คือผมคนเดียว คุณรับเลยครับ พิซซ่ามึงสั่งถาดเดียวกันเลยโอเคไม่เป็นไรฮะ เราควรเอาแป้งมาทำอะไรนะมาร่อนใช่ไหมอ้าวตกพื้นอีกอะไม่เป็นไรกินได้ คุณลูกค้ารอก่อนนะครับ นี่ไงที่เปิดซอสยอดเยี่ยม ยากเหลือเกิน โอเคฮะ แล้วเราต้องใช้ไอ้นี่ ปึ๊บโอเคฮะ และอย่างงี้ไง ไปอยู่ในนั้นทำไม คนหนึ่งเขาจะกินเองอ่ะเองจะหนีทำไมเนี่ย <laughs> เองจะหนีทำไมล่ะ <laughs> กลัวอะไร อ๋อเสร็จฮะ นี่แล้วเราก็เสิร์ฟ คุณลูกโก อ้าว มันสั่งแฮมนี่หว่าโอเค เราต้องใส่จาน ถึงแม้จะผิดออเดอร์ก็เหอะแต่ไม่เป็นไรหรอกคุณลูกค้ากินได้ อ้าวอ้าว ชีวิตลำทดจังวะ เฮ้ยไม่เป็นไรนะเราสั่งออเดอร์ผิดๆให้เขาได้ คุณลูกค้ากินนี้ก่อนนะครับไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นี่ไม่ใช่ที่ฉันสั่งอ่ะ
ไม่เป็นไรคุณลูกค้าผมเชื่อว่าคุณลูกค้าไม่ต้องสั่งหรอกผมทำให้เป็นเมนูตามใจร้านนะ <laughs> สำหรับคนที่สั่งเมนูที่ผมอยากทำผมจะให้อย่างเร็วแบบพิเศษ โดยแบบ critical เอาไปครับคุณลูกค้า ฉันไม่ได้สั่ง ทำไมกินไม่หมด เองทำไมกินไม่หมด ผมไม่เคยคิดมาก่อนว่าการเปิดร้านพิซซ่ามันจะยากขนาดนี้ เฮ้ย อีแป้งนี้เขาต้องใช้บางอาจมาเหยียบ มาเหยียบมาย่ำ เดี๋ยวจะโดนย่ำและเหยียบ โอเคฮะลูกค้าคนนี้สั่งอะไรนะ โอเคไม่ต้องทำนะคนนี้เรามาทำคนนี้ต่อดีกว่าไม่ทันละโอเคไปทำคนข้างนอกดีกว่า ไม่นะลูกค้าข้างนอกเขาก็น่าจะ ให้เร็วมั้งอ้าวจบวันฮะ หมดเลยตังไม่ได้มี ดิสต้องล้าง อะไรอ่ะ อ้าวจบหมดแล้ว อ้าว ได้ตังกลับมาคือ39 บาทนะฮะแล้วแต่เราเสียเพิ่มนะ ก็ไปครั้งครับผมตอนนี้ร้านเก่าเรานั้น สุดยอดมาอร่อยตอนนี้เรามาทำไอติมแทนนะโอ้โหมาถึงก็เริ่มเลยเหรอพี่งั้นผมต้องทำไอติมใช่ไหมเขาบอกว่า เอารส อันนี้ แล้วก็ อันนี้ โอเคไหมพี่แค่เรียงต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกกินได้เองอะ เนี่ย Amazing สุดยอดเลยครับพี่โอ้โห รอบนี้มันดูง่ายอะ คนไหนก่อนต้องขาว ต้องขาว สุดยอดฟลิปได้ละดูฟลิปดูฟลิปนี่มันเจราโต้ของครับผมเจราโต้สี ฟ้าอย่างเดียวเหรอ เอ้ยเออเอ้ยเออ สีฟ้าหมดเลยปะ โอเคเขาเอาแค่เดียวฮะ เอาไปครับผมนี่คือไอติมอร่อยๆที่ผมคั้นมาอย่างดี ลำบากนิดหน่อยฮะแต่ไม่เป็นไรฮะไอติมคุณได้แล้วครับผม Amazing ผมไม่เคยทำอาหารตกพื้นมาให้ใครกินนะฮะจริงๆร้านสะอาด สะอาดเอี่ยมอ่อง พอร้านเรารักสุขอนามัยแม้กระทั่งหนูข้างล่างก็สะอาดเหมือนกันฮะ <laughs> คุณลูกค้าคงไม่ว่าอะไรแล้วว่าถ้าเกิดไอติมเรามันสุดยอดเหลือเกินอ่ะ <laughs> นี่คือ มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันคือ Amazing ของร้านละเราสามารถทำได้ยิ่งกว่า Dairy Queen ที่แบบว่าสามารถติดกันโดยต่อให้คว่ำมันก็ไม่ตกมา เราเปลี่ยนงานทุกๆครั้งที่เราเกิดเรื่องไม่ดี เมื่อกี้เกิดการ error ของการ์ดจอกันเกิดขึ้น แล้วทำให้ตอนนี้เราต้องมาเปลี่ยนงานแล้ว เพราะว่าถูกนายคนก่อนไล่ฮะ แล้วถูกไล่ฮะ ไล่ออก แล้วตอนนี้เรามาทำงานในร้าน ร้านขายไก่ ที่มีลุงหนวดเป็นผู้บริหารฮะ แล้วตอนนี้เขาต้องการเมนูนักเก็ต4ชิ้น ไปทำเองไหม ไป <laughs> ทำเองไหมเป็นไงฮะโอเคฮะ ไม่เป็นไรเราทำได้ฮะ แต่ว่า ของ อยู่ไหน ปกติมันจะต้องแบบว่ามีของให้เราสิ ถูกไหม นักเก็ต4ชิ้น โอเค เอาไฟล์ขึ้นมาก่อน แล้วก็นักเก็ต4ชิ้น รอก่อนนะครับลูกค้า รอก่อนนะครับ เขาต้องใช้ถาดใช่ไหม ถาด เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย คุณลูกค้ารอก่อนนะครับ รอก่อนนะครับ ผมเป็นเซียนด้านการขายไก่ อ้าว ลงข้างล่างได้ไงวะ ไม่เป็นไร โอเคฮะ หยิบอย่างนี้ง่ายว่ะ รอก่อนนะครับ นักเก็ตไก่ แล้วก็เฟรนช์ฟรายคุณกำลังจะ มันหายไป หายไปไหน ไอ้หนูเต็มเลย ไอ้หนูเวนออกไป นี่แน่ งั้นเองก็ไปอยู่ในนั้นไปด้วยเลย ไม่ นี่แน่ ฮ่าฮ่า วาย อาหารไหม้ อาหารไหม้คุณลูกค้า ไม่ ชิบหายหมดแล้ว ชิบหายหมดแล้ว นักเก็ตถ่านดำ นักเก็ตสูตรใหม่ครับผม นักเก็ตถ่านดำ สุดยอดร้อน นี่ครับ ไม่เป็นไรกินนะจะไม่ได้สั่งออเดอร์เนี่ย ไม่แล้วครับ นี่คือนักเก็ตถ่านดำที่ผมอยากจะให้คุณครับผม เดี๋ยวนะ คุณลูกค้านี่สงสัยหิวมากเลยไปหน่อย เขา moonwalk อยู่ตรงกับที่แล้วฮะ ไม่เป็นไรผมให้อาหารเขาแล้วกัน ไปยัง 10 เสิร์ฟเรียบร้อย bad dish bad dish อะไรมาบงมา bad อะไร ตอนนี้ร้านผมมันปูมปังปริยามากเลยฮะตอนเนี้ย ปังปังแบบปังแล้วตอนนี้เริ่มปังละ อีกนิดก็น่าจะแบบบึ้ม <laughs> อีกนิดก็บึ้มแล้วอะ <laughs> อีกนิดก็บึ้มแล้ว คุณลูกค้าครับไม่ต้องทะเลาะกันฮะ ผมรู้ว่าอาหารร้านเราอร่อยฮะ ไปนึงนะมันมีหนูตกไปข้างล่างมันหายไปไหนวะ เมนูสุดวิเศษ หนูย่าง ไม่นะไม่หมดแล้ว เฮ้ย หนู ไม่นะ ไม่นะ จิมมี่ ไอ้เมื่อกี้จิมมี่ แต่อันนี้มันจิมมูไม่นะตัวนี้ไม่ มันชื่ออะไรนะ จุมมี่ จุมมี่ คุณครับนี่คือจุมมี่เมนูพิเศษของทางร้านเราฮะ <laughs> ผมรู้ว่าคุณกำลังหิว แล้วเมนูสุดพิเศษหนูนาย่าง โอ้ my god ถ้าเกิดกูทำอีกนิดนะ ร้านได้ระเบิดจริงๆแน่ฮะ ตอนนี้เมนูของเราได้ทำไปเยอะมากแล้วฮะ แล้วตอนนี้มันก็ กำลังจะมีเหตุการณ์ชั่วร้ายๆไม่เหตุการณ์ดีๆเกิดขึ้นก็คือเราจะได้รับรางวัลเกียรติยศของทางร้านเมอร์เกอร์ ร้านผู้พันไก่ทอดอาร์แซนเดอร์ฮะใช่ฮะนั่นคือผู้พันของเรา แต่ว่าอีกผู้พันหนึ่งเราจะไม่พูดถึงฮะเพราะเขาไม่ได้จ่ายเขาไม่ได้ให้อะไรเรากินฮะครับผมตอนนี้มันได้จบแล้วคลิปเรา นี่คือเมนูการทำอาหารสุดปั่นที่มันมีลุงแล้วก็มนุษย์ถ้ำหรือหลายๆคนอยู่ในเรื่องนี้ไม่อยู่ในเกมนี้ฮะไม่ได้จบลงแล้วครับผมเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะถ้าเกิดใครชอบเกมแนวนี้หรือว่าเกมผีหรือเกมอะไรในช่องของเรานะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะก็ฝากกด Subscribe นะฮะไว้เจอใหม่คลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย ดีดไม่ได้ นักเก็ตไก่4ชิ้นไม่มีแล้วร้านนี้มันปิดแล้ว พังหมดแล้ว